สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ ที่นี่เมืองศูนย์กลางของเมือง Yuanyang นะฮะประเทศจีนนะครับ ก็ซุนิโจจะให้ดูการ สูบ บุหรี่หรือว่าสูบ อะไรสักอย่างนะฮะ บ้องเบลอเบล่านะครับ ใช้ บุหรี่จุดนะฮะอาจจะเป็นการสูบ คล้ายๆบ้องกัญชานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าสูบอะไรนะฮะ ของเมืองจีนนะครับ เห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะไม่ผิดกฎหมายนะฮะ เพราะว่า เห็นเขาสูบกัน ทั่วไปนะครับ แล้วก็เห็นบางทีคนขับรถตู้รถอะไรเขาก็สูบกันนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอะไรครับ ใครทราบก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ นะฮะนั่งสูบกันแบบเปิดเผยนะครับ แล้วตัวบ้องนี่เขาจะมีวางขายนะ วางขายอยู่ ทั่วไปนะครับ ก็มีสีสันต่างๆนะครับสำหรับบ้องนี้แต่ส่วนใหญ่จะบ้องขนาดนะครับอย่างที่เห็นนะครับ บ้องใหญ่ๆนะครับ นั่งสูบกันเพลินเลยฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้ชายสูบนะ สูบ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  แล้วก็บุหรี่จิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย ท่าทางจะเมาเหมือนกันนะครับ แต่SunitJoก็ไม่เคยลองนะครับ นี่ถ้าเป็นบ้านเราคงสูบไม่ได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เป็นพวกยาเสพติดอะไรพวกนี้ฮะแต่ที่นี่ เขาสูบกันได้นะ
นี่จอดได้แล้วครับ ถ่ายทางเร็วๆกี่โมงเนี่ย
ก็ชมภาพไปเรื่อยๆนะครับ คืนนี้ Yuanyang ฝนตกนะฮะ ก็ลงมาจากเมือง ฉางซานะครับ ด้านบนเขานู้นนะ ตรงนาข้ามบันไดนะฮะ ลงมาก็ประมาณ สามสิบกิโลนะฮะ รถก็มาจอดตรงนี้ท่ารถนะฮะ เมืองเมือง Yuanyang นะครับ แล้วเราก็จะไป อูเคอร์นะฮะ ชายแดนจีน เวียดนามนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอเวลารถออกนะครับ ก็เห็นลุงคนนี้ก็นั่งสูบ บ้องกัญชาอยู่นะ ก็เลยไม่ไม่แน่ใจเขาเรียกกัญชาไหมคงไม่ใช่นะครับ เห็นสูบบ้องอะไรสักอย่างนึงก็เลยถ่ายมาให้ชมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ